อันนี้ไปไหนไปด้วยเจ้าดุกดิก
หืม
สุนัขแสนรู้
เอาเหมือนหมาที่ฟาร์มเราเลย
เคย เคยเห็นไหม
หมาที่ฟาร์มเราชื่อดุกดิกหรือนุกนิก
ดุกดิกเออสุนัขแสนรู้ค่ะ เคยเห็นหมานั่งท้ายมอเตอร์ไซค์ไหม
เห็น
เออมันทำไมนั่งได้ไม่กลัวตกเหรอผู้สื่อข่าวเพจอ่าน่ารัก
มันนั่งได้ทุกที่แหละ เธอเห็นหมาขับรถไหม
นั่งหน้า
ขับรถเลยขับสิบแปดล้อพุ่นนะ
ไม่มี ไม่มีดอก
ไอ้หมาน่ะลูกใครก็ไม่รู้
เออมันชื่อหมา
ชื่อหมา <laughs> เออ
คนชื่อหมาเอาคนสมัยก่อนซื้อมาไอ้นี่เลย
มีแม่หมาพ่อหมายังมีเลย
จ้าจ้าจ้า
ยายหมายังมีเลย
โอ้ยอีสันโบตังดอกเด้อค่ะ
ไม่รู้ล่ะ
ค่ะเอาอ่านข่าวอ่านข่าว
อืม
นะโวเล่นอยู่นี่แหละสิบ่ได้ฟังข่าวเนี้ยอ่ามานางซ้อนท้ายจักรยานด้วยค่ะขับไปไหนหนูไปด้วย
อืม เออ
เออเจ้าดุกดิกเนี่ยค่ะแล้วก็เกาะเบาะแน่นเชียวนะคะ
เออ
เขานั่งท่าเนี้ยถึงเขาจะขับเจ็ดสิบแปดสิบเขาไม่เคยร่วง
มันกลัวตายรู้ไหมนั่นน่ะ
อ๋อ
เหมือนเห็นเห็นหมานั่งเรือไหม
เออ
ไม่มีกระดุกกระดิกไม่มีหยอกล้อกัน
ไอ้นั้นเรืออันนี้เบาะมันกระติดเดียว
ก่อนนั่นแหละมันยิ่งกลัวตายเลยนะ
เขาเคยไปตั้งยี่สิบสามสิบกิโลเขาก็เคยไป
เออมาก่อนนิ่งๆงี้แหละมันกลัวตาย
อ๋อทำไมเขาถึงไม่ตกเออมันแปลกบ่พี่น้อง
มันจะตกได้ไงมันจับสองตีนสองมือสี่มือมันนะ
จ้า เออมันไปเกาะเอาตรงไหนไว้เนี่ยเขาขับไปตลาดยี่สิบสามสิบโลเขาก็ไปนะเจ้าดุกดิกเนี่ยนะ
<laughs> เออ แล้วมันอยากไปหรือบังคับมันไป
มันอยากไป
โอ้
เขาสตาร์ทรถไม่ได้มันนั่งรอข้อหม้อไม่ให้มันไปไม่ได้
มันโดดขึ้นเลย เออ
มันไปไหนไปด้วยแล้วก็
ดีนะมันมันได้ขับออกก่อนเนาะ
ไปนานแค่ไหนมันก็ไม่บ่นมันนั่งรอข้อหม้ออยู่นั่นแหละ
เออ ไม่เหมือนคนเนาะ
ก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยมันก็ไปนั่งอยู่หน้ามอเตอร์ไซค์เลยนะ
อืม เออ
มันกลัวมันไม่ได้ไปถ้ามันไม่ได้ไปนี่มันก็วิ่งตามเลยนะมันไม่ยอมนะมันเคยไปอ่ามันเป็นความน่ารักของเจ้าดุกดิก
เออ เออ อืม
เลี้ยงอันยังกะหักตรงนั้นนะคะพี่น้องนี่
เออ
เจ้าดุกดิกเนี่ยบอกเคยตกจากรถจักเถื่อแม้แต่ครั้งเดียวอันนี้เป็นความน่ารักของเจ้าดุกดิก
เออ